180 แรงม้า
เครื่องนอกนี่นะ
รถประกอบครับ มันจะมีเปอร์เซีย หัวเปอร์เซียกับหัวตัวนี้แหละที่ใช้กันอยู่นะ
โอ้รถบรรทุกอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาล ศรีเทพ
อันนี้ซิงไฮเทค
โอ้โห
นี่ซิงไฮเทค ตัวนี้เครื่อง260ไม่มีเทอร์โบ นี่ซูโม่
227
27เนี่ยสมัยก่อนดังๆเนี่ย ชอบกระโดดขึ้นรถซูโม่ตัวนี้แหละ ตัวนี้เครื่องตัวเดียวกันกับตัวโน้นเครื่อง260สองเพาพวกนี้ใช้สองเพาหมดไม่งั้นลากไม่ไหว มี4เกียร์ มันมีเต่า4เกียร์แล้วก็ต่าย4เกียร์8เกียร์เกียร์ ZF ตัวนี้เกียร์ ZF ถ้าเป็นนิสุเป็นเกียร์ฟูลเลอร์